ถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะมีโอเปอเรเตอร์ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่สัญชาติไทย 100% และจะเป็นหนึ่งเดียวในนาม Feels ภายใต้โครงการซิมปันสุขส่งต่อความสุขได้ทุกวัน ที่จะแบ่งปันโอกาสให้กับเหล่าดีลเลอร์ทั่วประเทศ ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอนาคต เพื่อก้าวสู่ระดับสากล ซิมปันสุขให้บริการโดยบริษัท เคโฟร์ คอมมูนิเคชั่น จำกัด ภายใต้เครือข่าย Feels เทเลคอม ผู้ให้บริการยุคใหม่บนโครงข่ายของ TOT ที่จะทำให้ชีวิตการเป็นดีลเลอร์ของคุณมีแต่ได้กับได้ ทั้งในเรื่องของรายได้และผลประโยชน์ รวมถึงความสะดวกสบายที่จะได้รับ ดีลเลอร์ของเราจะมีรายได้ที่มั่นคงจาก 4 ช่องทางแบบก้าวกระโดด กระโดดที่ 1 รับเงินสนับสนุนค่าประชาสัมพันธ์เดือนละ 10% ตามขนาดของดีลเลอร์ตลอด 60 สัปดาห์ กระโดดที่ 2 รับค่าคอมมิชชั่น 20% ทันทีของขนาดดีลเลอร์ที่แนะนำได้ กระโดดที่ 3 รับโบนัสการบริหารทีมตามขนาดแพ็กเกจดีลเลอร์ของคุณตลอด 60 สัปดาห์ และกระโดดที่ 4 รับเงินปันผลจากกองทุนดีลเลอร์แบบที่ไม่เคยมีใครให้มาก่อน ไม่เพียงเท่านั้น เพื่อตอบรับการเป็นเจ้าของธุรกิจของคุณ ซิมปันสุขมาพร้อมกับเทคโนโลยีดิจิทัลแพลตฟอร์มแบบเต็มรูปแบบที่ทันสมัยที่สุดในประเทศ ซึ่งจะทำให้คุณถอนเงินออนไลน์ที่ได้รับจากทั้ง 4 ช่องทาง ได้ด้วยตัวเองแบบเรียลไทม์กดถอนเงินปุ๊บ โอนปั๊บ หมดปัญหารอเจ้าหน้าที่อนุมัติ รวมถึงการคำนวณผลประโยชน์ และรับสิทธิประโยชน์อื่น ๆ อีกมากมาย ช่วยให้คุณนำเงินไปต่อยอดธุรกิจได้ทันที ซิมปันสุขส่งต่อความสุขได้ทุกวัน